สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทั่วหน้ากันครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวังครับได้รับความไว้วางใจจากคุณพี่ชาตรีครับ วันนี้อยู่กันที่เขตวัดโบสถ์ อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ติดตั้งท่อแรงดันหน้าสิบ ชุดที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้ยาวรวม สิบ เมตรนะครับเป็นรุ่นท็อป หมุนซ้ายสำหรับแท็กเตอร์นะครับ วันนี้ใช้แท็กเตอร์คูโบต้า ขนาดห้าสิบเจ็ดแรงเป็นต้นกำลังนะครับขับท่อหน้าสิบครับ ชุดนี้เป็นท่อแรงดันหน้าสิบ หมุนซ้ายสำหรับแท็กเตอร์นะครับ เดินดูปลายน้ำด้วยกันนะครับ ระยะน้ำส่ง ส่งน้ำวันนี้ หนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ลองดูมันจะต้องไง มาแล้วมาแล้ว
ดูปลายน้ำด้วยกันครับ กับขนาดสิบนิ้วครับ ออกมาประมาณนี้ครับกับท่อแรงดันหน้าสิบครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สินค้าคุณภาพจะส่งทั่วไทยครับขอบคุณครับ จบแล้วอย่างที่ พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวังได้รับความไว้วางใจจากพี่ชาตรีได้รับความไว้วางใจจากพ่อคูณอำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์ให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังเราครับเยี่ยมครับ